สวัสดีค่ะ มาออกกำลังกายด้วยการฝึกโยคะกันค่ะ โยคะเป็นการออกกำลังกายที่นิ่มนวลกับร่างกายมากที่สุดนำ confirm นะคะ เพราะโยคะเนี่ยไม่ได้มีแรงกระแทกใดๆเลย การเข้าท่าโยคะแต่ละท่านะคะ เป็นการเข้าท่าที่สร้างสมดุลให้กับร่างกายด้วยซ้ำนะคะ นำจะบอกว่าร่างกายของเราเนี่ยประกอบด้วยทางกายภาพเลยเนี่ยคือหลัง เราจะเห็นว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายคือกระดูกสันหลัง แต่ในความเป็นจริงแล้วคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของร่างกายเราถูกควบคุมด้วยการทำงานของกระดูกสันหลัง ระบบประสาททั้งหลายแหล่มาจากกระดูกสันหลังทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วคราวนี้ทำไมการฝึกโยคะถึงมีความสำคัญขนาดนั้นนะคะ การเข้าท่าโยคะต่างๆนะคะ จะเป็นท่าที่อ่าสร้างความสมดุลในการยืน ในการตั้งตัวให้ตรง ในการที่จะยกแขนเปิดขาไปในทิศทางที่ถูกต้อง การที่จะเปิดชิ้นส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ย ร่างกายถูกสร้างมาเพื่อให้เคลื่อนไหวตามข้อต่อต่างๆนะคะ ให้เคลื่อนไหว ไม่ใช่ให้นั่งนิ่งๆ ไม่ใช่ให้นั่งหลังค่อมนะคะ คราวนี้พอการเคลื่อนไหวเสร็จแล้วเนี่ยต้องทำแบบนิ่มนวล แล้วก็รู้ด้วยว่าจอยแต่ละจอยเนี่ย อย่างเช่นไหล่ มันจะสามารถหมุนไปได้นะคะ สามร้อยหกสิบ หมุน สะโพกก็สามารถหมุนเพื่อเปิดได้แบบนี้ค่ะ ถ้าเรารู้ข้อต่อแบบนี้ของร่างกายแล้วนะคะ เราจะสามารถนำท่าโยคะเนี่ยมาใช้เปิดใช้สร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงได้ หลายๆท่าของโยคะ อย่างที่นำจะพูดถึงบ่อยมากๆเลย คือท่าตระกูลนักรบ ท่าตระกูลนักรบเนี่ยช่วยทั้งร่างกายเลยนะคะ ช่วยตั้งแต่เข่า ข้อเข่าแข็งแรง แกนกลางลำตัว คืออ่ะนำใช้ตัวนำเป็นแผงข้างหลังให้เห็นโครงกระดูกนะคะ แกนกลางลำตัวเนี่ยจะถูกกล้ามเนื้อสร้างขึ้นมาปิดเอาไว้นะคะ เพื่อพยุงกระดูกสันหลังทั้งแผงเลยนะคะ ให้ใช้งานได้ เข่าจะถูกกล้ามเนื้อสร้างขึ้นมา เพื่อพยุงข้อเข่าให้ใช้งานได้กล้ามเนื้อที่สร้างขึ้นมาเพื่อพยุงข้อเข่าให้ใช้งานได้ คือกล้ามเนื้อน่องตรงนี้ค่ะ กล้ามเนื้อต้นขาทั้งด้านหน้าด้านหลัง กล้ามเนื้อหน้าแข้ง กล้ามเนื้อในส่วนขาทั้งแผง กล้ามเนื้อด้านบนและด้านล่างตรงนี้ค่ะ ที่จะช่วยในการที่เราให้เราพยุงเข่าในการเหยียดยืดร่างกายได้ต่างๆ ท่าโยคะนะคะ มีแต่ท่าที่มันเป็นการสร้างกล้ามเนื้อ เพราะว่าโยคะเนี่ยคือ weight training weight training ของโยคะจะเป็นการเล่นกับน้ำหนักตัวของตัวเองนะคะ เราไม่ต้องไม่เราไม่ได้ไปยก weight สร้างแรงสร้างน้ำหนักจากที่ไหน แต่เราใช้น้ำหนักตัวของเราเองในการยกน้ำหนักตัวของเราเอง นำบอกผู้ฝึกทุกคนเสมอค่ะ กล้ามที่เรามีก็จะมีเท่ากับน้ำหนักตัวที่เรามีที่เราหนักนะคะ กล้ามเนื้อขา กล้ามเนื้อแข้งที่เขาแข็งแรง ก็จะแข็งแรงเท่ากับน้ำหนักตัวที่เรามีเราเป็นคราวนี้ในเคสของคนที่นำมีผู้ฝึกที่น้ำหนักตัวเยอะมากๆเลย เขาก็จะบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนี้เขาก็ต้องมีกล้ามที่ใหญ่โตมากเกินเหตุ เกินแบบเหมือนมนุษย์ อะไรใหญ่ๆ แขนใหญ่ขึ้นมานะคะ ไม่ใช่ค่ะ เมื่อคุณฝึกให้ฟังเลยนะคะ เมื่อฝึกโยคะไปสักพักหนึ่งเนี่ย น้ำหนักตัวที่เกินที่เป็นส่วนเกิน ไขมันที่เป็นส่วนเกินของร่างกาย จะค่อยๆลดลงแล้วกลายเป็นกล้ามเนื้อค่ะ ตรงนี้นะคะ ฟังเป็นข้อมูลที่ทุกคนที่อ้วนที่น้ำหนักตัวเยอะต้องฟังเลยค่ะ น้ำหนักตัวจะค่อยๆลดลง เมื่อคุณฝึกไปทุกวันมีระเบียบวินัยในการฝึก จิตใจที่จะคิดแต่ว่าจะต้องกินจะต้องใส่อาหารเข้าไปในร่างกายตรงนี้จิตใจเราจะค่อยๆเปลี่ยนค่ะ จากการกินที่ไม่บรรยะบรรยังกินที่ไม่รู้เรื่อง จะค่อยๆกินแบบซอฟต์นิ่มลงและเลือกอาหารเป็น ลองดูนะคะ ลองหันเปิดใจมาฝึกโยคะดู โยคะเนี่ยช่วยทุกอย่างเลยนะคะ สภาพร่างกายเห็นเห็นแน่นอนว่าเปลี่ยนแปลง จิตใจก็จะเห็นแน่นอน นี่นำไม่ได้พูดถึงเรื่องความใจเย็นความสงบนะคะ มันมีอยู่แล้วที่ฝึกโยคะ แต่สิ่งที่เห็นอีกอย่างหนึ่งคือจิตใจที่จะเน้นมาทางด้านที่ฉันจะกินอะไร ฉันจะทำอะไร จิตใจตรงนี้ค่ะ จะเปลี่ยนไปถึงพฤติกรรมการกิน การนอน การเป็นอยู่ การออกกำลังกายของเรา ลองหันมาฝึกโยคะดูค่ะ โยคะเป็นอะไรที่นิ่มนวลกับชีวิตมากๆ แล้วก็ไม่มีการกระแทก บีบครั้น หดเกร็งอะไรของกล้ามเนื้อส่วนใดเลย ฝึกทุกวัน ฝึกแบบมีระเบียบวินัย ฝึกไปเรื่อยๆทุกวัน นำย้ำกับผู้ฝึกเสมอค่ะทำเท่าที่เราทำไหว ให้เรามีสมาธิ มีตอนที่เราอยู่ในท่าเนี่ย ให้เราอยู่กับเสื่ออยู่กับตัวเอง ว่าเราทำไหวไหม แขนเรารับน้ำหนักตัวไหวไหม ขาเรารับไหวไหม นำบอกอยู่แล้วให้สร้าง alignment อย่างนั้นอย่างนี้ วางเท้าเท่านั้นเท่านี้ เท้าหน้าเท้าหลัง มือยืดขึ้นไปยังไงนะคะ ดูร่างกายว่าไหวไหม ไม่ไหวปล่อยบอกพูดมาว่าฉันไม่ไหวจะพักตรงนั้น แต่ถ้าไหวก็คือทำ อันเนี้ยนะคะ เป็นให้เราอยู่กับตัวเราเอง เราไหวไหม วันนี้เราเป็นยังไง เราปวดขาปวดแขน ถ้าไหวทำ ถ้าไม่ไหวหยุด แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำใหม่นะคะ เป็นการฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกตามกำลังตามความสามารถขีดข้อจำกัดของตัวเองณวันนั้น นำพูดเลยนะคะ ณว่านี่คือฝึกณวันนั้น ณปัจจุบันขณะว่าร่างกายเราเป็นยังไง แล้วร่างกายเนี่ยเขาจะค่อยๆพัฒนา ค่อยๆต่อยอด ค่อยๆดีขึ้นไปทุกๆวันเอง ลองหันมาค่ะ ไม่มีการออกกำลังกายไหนที่จะนุ่มนวลเท่าการฝึกโยคะค่ะ การฝึกโยคะดีที่สุดสำหรับทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกคน เขาช่วย นำรักมาก เขาช่วยร่างกายเรา เขาช่วยปรับโครงสร้างร่างกายของเรา ทั้งร่างทั้งตัวหัวจรดเท้าเลยค่ะนะคะ อันนี้นำใช้พี่มั่งคั่งเนี่ยในการสอนทุกๆคนเลยนะคะ ว่าแต่ละส่วนของร่างกายเป็นยังไง แล้วเขาก็มาเป็นแบบพี่มาเป็นแบบให้นำในคืนนี้อีกนะคะ เป็นแบบที่ดีมาก เพราะนี่คือโครงสร้างร่างกายของมนุษย์จริงๆที่เราต้องเรียนรู้ว่าเราอยู่กับโครงนี้ค่ะ ทุกคนมีโครงนี้เหมือนกันเท่ากันนะคะ ไม่ว่าใครจะอ้วนใครจะผอม เราอยู่ในร่างกายแบบนี้นะคะ เพียงแต่เรามีกล้ามเนื้อมีอะไรต่างๆมาห่อหุ้มเท่านั้นเอง เราต้องรักษาเขานะคะ ให้ดีที่สุดให้เขาแข็งแรงอยู่กับเราไปจนวันที่เราอะ หมดสิ้นสังขารวันสุดท้ายของชีวิตเรา เวลาเราจะไป จากสังขารเนี้ยให้เราไปแบบใบไม้ร่วงนะคะ ไปแบบ แป๊บเดียวไปนะคะ ไม่ใช่ป่วยแบบนอนโรงพยาบาลอย่างนั้นนะไม่เอานะคะ เราเลือกได้ ให้เราไปแบบหมดจริงๆ หมดอายุขัยจริงๆ ไปแบบนั้นจริงๆค่ะ รักร่างกายให้มากที่สุด ใช้โยคะในการฝึกเพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ และเขาจะได้ใช้เมื่อเรารู้ลึกๆไปแล้วเนี่ยใช้โยคะในการฝึกเพื่อพัฒนาจิตใจด้วยค่ะ ลองดูค่ะ โยคะได้ทุกส่วนของเราจริงๆ ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเลยค่ะ